สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งค่ะ นั่นคือ Hims and Hers Health หรือเรียกสั้นๆว่า HIMS
ใช่ครับ หุ้นตัวนี้เป็นบริษัท Telehealth ที่กำลังมาแรง มีทั้งรายได้เติบโตเร็ว ลูกค้าเพิ่มขึ้น และโมเดล Business ที่น่าสนใจมากครับ
บริษัทนี้เริ่มต้นจากการขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมร่วง และสุขภาพเพศชาย ต่อมาก็ขยายไปสู่บริการสุขภาพของผู้หญิง สุขภาพจิต การลดน้ำหนัก และการดูแลเฉพาะบุคคลค่ะ
รูปแบบ Business ของ HIMS คือการขายแบบสมัครสมาชิก ลูกค้าจะได้รับยาหรือบริการต่างๆ แบบรายเดือน ปัจจุบันมีลูกค้าประมาณ 2.4 ล้านคน รายได้กว่า 95%มาจากลูกค้าแบบรายเดือน และลูกค้ากว่า 85%ก็ยังอยู่กับบริษัทต่อเนื่องครับ
รายได้ต่อคนต่อเดือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 84 ดอลลาร์ต่อคน ถือว่าสูงมากสำหรับ business แบบนี้
ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นกับบริษัท
ใช่ค่ะ ก็คือการที่บริษัท Novo Nordisk ยกเลิกดีลกับ HIMS เกี่ยวกับการขายยาลดน้ำหนัก ชื่อว่า Wegovy เพราะ HIMS ขายยาซิมากลูไทด์แบบปรุงพิเศษ ซึ่งอาจจะไม่ตรงตามข้อกำหนดของ FDA ค่ะ
ผลก็คือ ราคาหุ้นร่วงทันทีเกือบ 35%และยังมีการฟ้องร้องจากผู้ถือหุ้นด้วยครับ
แต่บริษัทก็ออกมาชี้แจงว่าจะพัฒนายาลดน้ำหนักสูตรของตัวเอง และเตรียมขายในประเทศแคนาดาหลังหมดสิทธิบัตรในปี 2026 ค่ะ
นอกจากเรื่องลดน้ำหนักแล้ว บริษัทก็ยังขยายบริการใหม่ๆ อย่างเช่นการรักษาฮอร์โมนวัยทอง ฮอร์โมนเพศชายต่ำ และการดูแลชะลอวัย
สิ่งที่ทำให้บริษัทนี้น่าสนใจอีกอย่างคือ ลูกค้าส่วนใหญ่เริ่มใช้บริการแบบเฉพาะบุคคล มีการใช้เทคโนโลยี AI มาช่วยปรับการรักษาให้เหมาะกับแต่ละคนค่ะ
มาดูด้านการเงินกันบ้างครับ ไตรมาสล่าสุด HIMS มีรายได้ 586 ล้านดอลลาร์ เติบโต 111%จากปีก่อน และมีกำไรก่อนหักค่าใช้จ่าย หรือ EBITDA ที่ 91 ล้านดอลลาร์
ที่น่าสนใจคือ บริษัทเริ่มมีกระแสเงินสดอิสระแล้วด้วยค่ะ ประเมิน 50 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว ถือว่าแข็งแกร่งมากสำหรับบริษัทที่ยังโตเร็วแบบนี้
แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบจาก FDA ถ้ามีการห้ามขายยาที่บริษัทปรุงเอง อาจกระทบรายได้ส่วนสำคัญทันที
อีกเรื่องคือ บริษัทมีการให้หุ้นกับพนักงานจำนวนมากทำให้กำไรสุทธิจริงอาจลดลง และหุ้นอาจเจือจางได้ในอนาคตค่ะ
และตอนนี้ก็เริ่มมีคู่แข่งรายใหญ่เข้ามาในตลาด เช่น Amazon ที่เปิดบริการ Telehealth ของตัวเอง ถ้าไม่พัฒนาให้ทันก็อาจเสียส่วนแบ่งตลาดได้
ตอนนี้หุ้น HIMS เทรดอยู่ที่ประมาณ 48 ถึง 52 ดอลลาร์ คิดเป็นอัตรา EV ต่อ EBITDA ที่ประมาณ 34 เท่า ดูแพงถ้าเทียบกับบริษัทสุขภาพทั่วไป
แต่ถ้ามองเป็นบริษัทเทคโนโลยีสุขภาพแบบสมัครสมาชิก ที่มีรายได้ต่อเดือนสูง และลูกค้าเหนียวแน่น ก็อาจจะยังมีโอกาสเติบโตอีกมากในระยะยาว
บริษัทตั้งเป้ารายได้ปี 2030 ที่ 6,500 ล้านดอลลาร์ และกำไร EBITDA ที่ 600 ล้าน ถ้าทำได้จริง มูลค่ากิจการก็อาจโตเป็น 2 เท่าจากวันนี้ค่ะ
สรุปเลยครับ หุ้น HIMS เป็นหุ้นที่มีทั้งโอกาสและความเสี่ยง เหมาะกับคนที่มองไกลและรับความผันผวนได้
แต่ถ้าใครอยากได้หุ้นที่มั่นคงและปลอดภัย อาจต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนลงทุนค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับ HIMS คุ้มเสี่ยงหรือควรรอดู
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ด้วยค่ะ
และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ